สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเลยจ้า มื้อนี้แม่ซีคำเสา
อ้าวจะไปไหนคะ
เออก็สิกลับสกลนครแล้วด้วยจ้า
อ้าวเหรอ <laughs> โอ้
อ๋อแม่ซีจะไปอันสกลนครด้วยจ้ะ ไปงานเอ่อบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโน
วันไหนคะ
มื้ออื่นตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไกลวัดนั่น วัดธรรมอุดมสมพร
อำเภอ
วัดธรรมอุดมสมพรอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ
โอ้ห่างจากสกลนครไม่เยอะ
ห่างห่างไม่เยอะค่ะถ้าเกิดอยู่ใกล้แถวแถวสกลนครแถวโพนาแก้วก็เชิญร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะคะ
เป็นสิริมงคลขอรวย
เป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตเรา ตอนนี้เมซี่กำลังเดินทางไปสกลนครค่ะ
ไปพบไปพ้อกันได้
ไป อืมก็ไปพบไปพ้อไปร่วมบุญนำกันเลยจ้าตอนนี้กำลังแล่นรถอยู่จ้าพี่น้อง แล่นแล่น
อย่างข้างหน้าไปไม่ได้
อ๋อไปไม่ได้ปะคะ
จ้าให้เห็นหน้า
ก็เลยแบบหันไปหาคุณฝนจ้าแล้วก็ไปข้างหน้าปื้บ
ไม่ไม่มีรถแล้วค่ะ
<laughs> ตอนนี้รถ จราจรไม่ได้ติดขัดนี่นะคะไปได้เรื่อยๆเลยจ้า เพราะว่า อันพี่น้องบ่ทันได้เดินทางกันหลาย ช่วงปีใหม่รถก็สิหลายอยู่ค่ะพี่น้องเดินทางกันระมัดระวังกันเด้อขับรถขับลากะเอ่อค่อยๆขับไปขับมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องฟ้าวใจเย็นๆ
จ้ะขอบคุณ
เดี๋ยวก็ฮอด
ขอบคุณแฟนละครสิ้นไลโซ่ด้วยเด้อ
อืม โอ้ยขอบคุณขอบอกขอบใจขอบคุณหลายๆแล้วเขาก็หันกลับมาปิ้วผ่านคุณฝนป้า
ค่ะหันมาค่ะหันมาค่ะ ค่ะ จ้า
เจอคนกับรถ มาหาคุณโดเด
จ้า
ขอบคุณสำหรับพี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตาม ละครศิลไลโซตอนนี้ก็อวสานไปที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณหลายๆเลยเพราะว่าไปแสดงอยู่ใส่ของเอิญแม่ซีคำเสาแม่ซีคำเสาดีใจค่ะดีใจที่ เอ่อ
อืม ยัง
คิดฮอดคิดถึง
ค่ะคิดถึงถึงจริงๆยังจำแม่ชีคำเสาได้ใช่ไหม
นะคะ ค่ะแม่ซีคำเสานามสกุลหยังนั่นเจียวโอ้ยตอนนั้นตลกมากเลยพี่น้อง อันแม่ซีคำเสาเนี่ยแสดงไปยังไม่หูเลยว่าเจ้าของอัน นามสกุลอีหยังเสียนะคะพี่น้องเพราะว่าเอาเบาไปน้ำนะคะแล้วก็ขับรถไปน้ำคุณฝนกันอยู่ในกล่องนี่ค่ะ
จ้า จ้า
พอไป ไปหูที่หลังว่าแม่แม่ชีคำเสา สารธรรมเหรอ สารธรรมมาสั่นว่าโอ้แม่ชีคำเสานามสกุลสารธรรมเนี่ย
ให้ ดูดูพี่คนเดียวก็ได้ค่ะ
อะไรคะ
จ้า
ก็อยากให้เห็นคุณฝนด้วย
จ้าโอ้
หลายคนอยากเห็นหน้าคุณฝน มันบอกนะเพิ่นบอกว่า
หน้าใหญ่
ถ่ายคุณฝนให้หน่อย
อ้วนค่ะหน้าใหญ่
คุณฝนกว่าสวยกว่า กว่างึม
อืม
อ่ะตอนนี้กำลังเดินทางนะคะพี่น้องกำลังจะไปสกลนครนะคะจังใดเล่ากับพี่น้องที่อยู่ใกล้วัดเลย วัดธรรมอุดมสมพรเนาะวัดธรรมอุดมสมพร
เช้าเลยเนาะเช้าเลย
แต่เช้านะคะพี่น้องจะมีพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโน
เป็นมงคลสถานสิริมงคล
ไปร่วมพิธี เป็นสิริมงคลรับตัวเฮาเนาะค่ะพี่น้อง
ก่อนปีใหม่ใช่ไหมก่อนปีใหม่
ได้ขอเรียนเชิญ ก่อนปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องก่อนที่เขาจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง นะคะ รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง นะคะให้มันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา
อ่าแล้วก็งานปิดทองวัด
แต่
หัวเชือกเมื่อกี้ใช่ไหม
โอ้เมื่อกี้นี่ที่แต่งชุดเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยเป็นหอดติดบอยป้อมแต่ อันมาจากอันวัดอัน วัด
หัวช้างหนองเชือก
หัวช้างหนองอ่า
หนองช้างหัวช้างหนอง
วัดหัวช้างหนองเชือกนะคะอำเภอสตึก
เออ จังหวัดบุรีรัมย์งานปิดทองฝั่งนู้น
จังหวัดบุรีรัมย์ งานปิดทองปังลูกนิมิตหนูเพิ่งไปงานปิดทองมา
ยัง ยังไปได้กันอยู่วันถึงวันที่สองนู่น
จ้ะ แล้วยังปิดทองอยู่ถึงวันที่สองค่ะ วัดหัวช้าง นั่นหรอ วัดหัวช้างหนองเชือก
จ้า
นะคะยังปิดทองได้ถึงวันที่สองเนาะกันพี่น้องยังไงก็ใกล้ๆกับไปร่วมบุญร่วมกุศลกับทั้งวัดเพิ่นได้จ้ะตอนนี้หนูแดงก็เดินทางต่อ จากงานปิดทองแล้วก็จะเดินทางไปสกลนครเมซี่จะไปสกลนครแล้วกลับสกลเนาะ
อ่า
ในท้องเรื่องอายุสกลนครนี่ล่ะ
จ้า
นี่ก็ได้ไปสกลนี่หลีตอนนี้
อ่า
ยังได้กับติดตามกันได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่วัดนะคะ เรากำลังเดินทางกันอยู่ รถล้าตอนนี้ กับเดินได้สะดวกอยู่ค่ะยังบ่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 ติดขัดปานใดโล่งๆอยู่ค่ะ บ่ได้บ่ทันบ่ทันได้หลาย ค่ะพี่น้องจะได้ก็ไปใส่มาใส่ก็ขับรถก็ขับ ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้ออ่าปลอดภัย
อืม
ไปใส่มาใส่ให้แต่
เอา เพลงอะไรนะ
มีความปลอดภัย
อยู่ไซน้อใช่ไหม <laughs> เป็นไหม
อยู่ใส่นอ อยู่ใส่นอ โอ้ อยู่บ่ ว่าคืดน้ำลายโชคชะตา จึงแม่นใจร้ายพัดไปตกใส่นอใจ ดวงนั้น อยู่ทางนี้ใจยังเฝ้ารอ ยังคือต่อต้องมีสักวัน ถึงมือนี้ ฟ้าปิดตากัน แต่ใจ ยังฝัน สู่สาวสู่แลง อยากพอเด้ อยู่ใส นอหากที่ใจอยากพอ มื้อนี้อยู่ใส อยากพอ เอ้าร้องเพลงกับมาเบิ่งกล้องเจ้าของ
อ่าดูเนื้อค่ะ
อืม จังมันยัง
ยังท่องไม่คล่อง
มัว มัวแต่เบิ่งเนื้อค่ะ
จ้า
เพราะว่ายังร้องบ่ได้กัน
จด จดได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหม
อืม
ยังไม่ทันจะจดเสร็จคนจด
จดเนื้อค่ะ
จ้า
ยังร้องบ่ทันได้คือกันครั้งแรกนั่นน่ะที่ร้อง
จ้า
ร้องร้องมือสะดวก
จ้า
มาเพลงเพราะค่ะเพลงม่วนมากเลย
โอ้
ก็เลยอยากร้อง
ไข่มุก น้องไข่มุกเขาร้อง
น้องไข่มุกร้องไว้เพราะมากค่ะ
เทียนโซ่ร้องเหรอ
เจนโซลูกหลาลองไว้อันนี้ก็ เลยเอามาลองทำตาลองเบิง เอายี่ลีนั่นนะเพิ่งเพิ่งได้เนื้อ
เนาะ ถึงได้ถึงได้ร้อง ได้หลายวรรคเนาะ
อยู่ใส่นอ อยู่ใส่นอ โอ้อยู่บ่ ว่าคืดน้ำลายโชคชะตา จึงเป็นใจร้ายน้องเพิ่นร้องไว้ได้อารมณ์มากเลย
จ้า
ในละคร สิ้นลายโซ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นละครที่ ที่มากมากมากเลยค่ะบทบาทของเมซี
อ๋อมือนี่แหละอยู่ใส่นอนเนี่ยจะไปร้องที่นี่แหละให้ฟัง
ไปค่ะพี่น้องไปเทศบุญกันค่ะอยู่วัด
คนเนาะ
วัดธรรมอุดมสมพรค่ะพี่น้อง อำเภอ
โคน
โพน
นาแก้ว
โพนนาแก้วจังหวัดสกลนครค่ะพี่น้องอันนี้ก็ อยู่ใกล้แถบนั้นก็ไปร่วมบุญร่วมกุศลนำกันเด้อ แล้วก็ เดี๋ยวพ้อกันอยู่วัดเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวเดินทางเดินทางกำลังเดินทางอยู่จ้ะ
จ้า
เอาก็จะเดินทางไปเรื่อยๆค่ะจุดมุ่งหมายเขาคือที่ อำเภอ โพนนาแก้วจังหวัดสกลนคร ตอนนี้เราเดินทางอยู่นะจ๊ะ
จ้า จ้า
ไปพี่น้องไปไปร่วมบุญนำกันเด้ออยู่ใกล้แถวแถวอัน โพนนาแก้วแถวสกลนครก็ไปร่วมบุญกัน
จ้าหันกลับมาจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ อ่า วันนี้ก็ขอให้พี่น้อง มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยจ้า
บอกกัน
สุขภาพดีจิตใจดี คิดแต่สิ่งดีๆสิ่งดีๆก็ต้องเข้ามาหาอย่างแน่นอนคอยมีความสุขรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อทั้งชีวิตการงาน สิ่งที่เฮ็ดอยู่ก็ขอให้รุ่งเรือง มีแต่ความสุขความเจริญมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
จ้า